เฮ้ย ที่มันเล่ามาแล้วมันจะเป็นความจริง ร่างมันแข็งเป็นหินเป็นศิลาไปแล้ว เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย มันเป็นไปได้ยังไง ถ้ามันเล่ามาอย่างนี้ แล้วสิ่งที่มันบอกกล่าวเอาไว้ถ้าอยากรู้มันเป็นใคร มันก็อาจจะต้องเป็นเรื่องจริงสิ กักงานนี้ ใช่ อาจจะบอกบอกอะไรได้ ฮะ เสด็จพี่ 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 เป็นไปได้ยังไง
เจ้าพี่
กักงานี้ ข้างในบ่งบอกความจริงทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าเสด็จพี่ กับบุคคลคนนี้ เป็นพี่เป็นน้องกัน
เป็นพี่น้องกัน
เขาไม่ใช่สาริกาคนธรรมดา แต่เป็นเสด็จพี่ของพี่เอง แล้วนี่ พี่เป็นน้อง เป็นสาเหตุที่ทำให้ พี่ของพี่ ต้องสิ้นพระชนเป็นศิลา จะหาทางแก้ไขยังไงดีไม่ได้การแล้ว
เจ้าพี่
ไอ้มี่ ไอ้มี่
พระเจ้าข้า
ไอ้แมว
พระเจ้าข้า
ไอ้แมวไอ้มี่ไอ้มี่ไอ้แมวไอ้แมวไอ้มี่ไอ้มี่ไอ้
อ๋อ มี
เดี๋ยวเดี๋ยว
แมวอยู่ไหน
มีมีอะไรพระเจ้าข้าพระองค์
ใจเย็นพี่ยะค่ะ
ทำไมเรียก
ไม่จริง
มี
ออกเสียงตื่นเต้นขนาดนั้นมีอะไรพระเจ้าค่ะ
มีอะไรทรงพระเกิด ฮะ
เอาแล้วสองข้อมูฉันล่ะ
ตอนนี้มันเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
เรื่องอะไรพระเจ้าค่ะ
สาริกา เขาไม่ใช่คนอื่น
เป็นใคร
เขาเป็นเสด็จพี่ของฉันเอง
ฮะ
ไม่เชื่อ
แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุด ตอนนี้ ร่างเขากลายเป็นศิลาไปแล้วเพราะต้องคำสาป
อ้าว พระองค์ที่บ้านี่ อยู่เฉยๆคนที่กลายเป็นหิน
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
มันต้องจริง
โอ้ จะเอาอะไรมาพูด
มึงมึง
ไปเชื่อมันเราพิสูจน์ดู
มึงพิสูจน์ดู
ฮะ
พิสูจน์ดูหินจริงๆไหม
พิสูจน์ แหมอย่าขี้โม้นะ ไหนลองจับดูก่อนถ้าคนเป็นหินต้องแข็ง
อืม
โอ้
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้มี
เป็นยังไง
ว่าไง
โอ้ยแขนแข็ง
แข็ง
อือ
ลองจับตรงอื่นดู
โอ้ขาก็แข็ง
ขาก็แข็ง
อือ โอ้
ฮะฮะ
มี
ว่า
โอ้ยตรงนี้ เลนเอเล่เลย
และโอ้ยบ้า
หืม
มึงจับไม่รู้เรื่อง
นี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูพิสูจน์เอง
อ่ะมึงพิสูจน์สิ
ไปไรลุกก่อน ลุกก่อนลุกก่อนเดี๋ยวพี่พิสูจน์ดูดู
เป็นไง
กูยังไม่ทันได้จับ
นี่
หาเขา
แข็งไหม
โอ้ แข็งจริงเลย เออเออตรงตรงหัวเข่าก็แข็ง
ตรงไหน หัวเข่าแข็ง
เออ เนาะ
ตรงนั้นแข็งไหมแข็งแข็งไหมตรงกูจับไม่แข็ง
ตรง ตรงตรงตรงนี้ โอ้พระองค์นี่มันเป็นความจริงนี่พระเจ้าค่ะ
เชื่อแล้วพะยะค่ะ
ถ้าแกไม่เชื่อแกลองดูในนี่สิ
ไหนดู
ดูในกักงา
โอ้โห
แกดูนี่แกดูในกักงานี่หลักฐาน
กักงาตั้งไหนกูหาแปลงแต่งหน้ากูไม่เห็นนี่ใครเป็นคนเอามา
เขาสมมติมึงนี่มันจริงๆเลย
นี่
เออ
อ๋อไหนไหน
ดูนี่ให้มันเป็นกักงาดูข้างใน
เอ้ยเอ้ยกักงาไม่ใช่บานหน้าต่าง
อ้าวเพราะว่าไม่ได้เปิดตั้งนาน
นะ
ตั้งยี่สิบปีเออยี่สิบปีกว่าจะได้เปิดมันขึ้นสนิม
อืม อืม
เออเวลาเปิดมันก็ต้องเสียงดัง ฮะ สาริกาเป็นราชรถองค์โตขององค์พระมหากษัตริย์ศรีวิชัยราชา
ใช่
อ้าว
เรื่องจริง
นี่จริงนะสิ
เอาแล้วพระองค์จะทำยังไงล่ะทีนี้
เพราะฉะนั้นอย่าช้าเลย
เจ้าพี่ การที่เจ้าพี่ทำแบบนี้
อ้าว เมียโมโหแล้ว
ฮอนฮอน
ทำให้พี่ชาย
ฮอน
ที่ร่วมสาบานกัน ร่างกายแข็งเป็นศิลา เป็นพี่ชายของเจ้าพี่แท้ๆเจ้าพี่ยังกดขี่ได้ลงคอ หัวใจของเจ้าพี่ทำด้วยอะไร นับตั้งแต่วันนี้
เมื่อไหร
เราสองคน
เมื่อไหร
ต้องตัดขาดออกจากกัน
เมื่อไหร
ในเมื่อใจของพี่
พี่ผิดไปแล้ว
คิดว่ามาลัยเมียของพี่ คบชู้สู่ชายกับพี่สาลิกาพี่ชายของฉัน
พี่ผิดไปแล้วพี่ขอโทษ
ฉันไม่ฟังอะไรทั้งนั้น นับตั้งแต่วันนี้ พี่กับฉันขาดกัน
ยังไง
มาเลย
ไปแล้วไปแล้ว
มาเลย
ไปแล้วเหลือแต่มาแมวนี่เด็ก
แล้วก็มามีดิ
เหลือ เหลือแต่มาแมวมามีนี่เด็ก
พง เรื่อง
ฟังคำสั่งให้ดี ในเมื่อเสด็จพี่ฉันกลายเป็นศิลา นำร่างของเสด็จพี่ ไปไว้ที่หอธรรมสังเวช ทุกวันพระสิบห้าค่ำ เปิดให้ประชาชนได้สักการะบูชาและให้ทุกคนรู้ว่านี่คือ เสด็จพี่ของฉัน
พระเจ้าค่ะ
ไป
ไอ้แมว
รับด้วยเกล้าพะยะค่ะ
หน้าที่มึง
ยกไป มาเนี่ย
หน้าที่มึง
มาอะไร มาอะไร มาอะไร
โอ้ยยกไหวไหมเนี่ย
มาอะไรไหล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 
ไหว
มาอะไร ไหล
เออไป
แม่จ๋า แม่คิดถึงพ่อไหมจ๊ะแม่
หนู ถามแม่อย่างนี้ได้ยังไงล่ะลูกแม่ก็คิดถึงสิ
หนูเองก็คิดถึงพ่อเช่นกันจ้ะ แม่จ๋า
มีอะไรลูก
ก่อนที่พ่อจะจากเราไปเนี่ยพ่อได้สั่งเอาไว้ว่าถ้าหากหนูคิดถึงพ่อ ให้แม่พาหนูไปหาพ่อที่เมืองแม่จ๋า แม่พาหนูไปหาพ่อนะจ๊ะแม่
พนมพร หนูจะพูดอย่างนั้นได้ยังไงล่ะลูก จะให้แม่พาไปหาพ่อ แม่จะมีปัญญาได้ยังไงล่ะลูก ไม่รู้ว่าเมืองอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ แม่แม่ไม่รู้หรอกลูกว่าจะไปยังไง
แม่จ๋าถ้าเราไม่รู้ว่าเมืองของพ่ออยู่ที่ไหนเราก็ถามคนที่เขาอยู่แถวๆนั้นน่ะถามไปตลอดทางสิจ้าว่าพ่อเขาอยู่ที่ไหนเขารู้จักเมืองของพ่อหรือเปล่า
พนมพร หนูเป็นลูกผู้หญิง แม่ไม่มีเงินพาลูกไปหรอก ถ้าลูกไปเนี่ยลูกก็ต้องเหนื่อย ปากท้องต้องกินแม่จะหาเงินที่ไหนล่ะลูก
เหนื่อยเหรอจ๊ะ เอาอย่างนี้แล้วกันจ้ะแม่ถ้าหากหนูเหนื่อยเนี่ย หนูก็ต้องอดทนเพราะว่าหนูอยากอยากเจอพ่อหนูคิดถึงพ่อนะจ๊ะแม่เราเดินไปก็ได้นะจ๊ะแม่หนูจะอดทนหนูเป็นลูกทหารหนูต้องอดทนเหมือนพ่อจ้ะแม่ นะจ๊ะแม่แม่พาหนูไปหาพ่อนะ
เอาละลูก ถ้าหนูให้สัญญากับแม่ ว่าหนูจะมีความอดทน เราจะเดินกัน จนกว่าจะถึง
จริงๆนะจ๊ะแม่
ค่ำไหนนอนนั่นนะลูก
จ้ะ
ให้หนูอดทนให้ได้
หนูจะอดทนจ้ะแม่
งั้นแม่จะพาไปลูกไงไปรีบไปดีกว่า
จ้ะ เราไปหาพ่อกัน
เออ แมว
ว่าไงมี
พระองค์ท่านได้สั่งเอาไว้ว่า ถ้าหากแม้นว่าแปดค่ำสิบห้าค่ำ
อืม
ให้คนที่จะมาสักการะบูชา พระองค์ท่านที่กลายเป็นหินได้แต่วันนี้ก็แปดค่ำแล้ว
ทำไมล่ะ
ไม่เห็นมีประชาชน มากราบไหว้บูชา
โอ้ยมึงอย่าใจร้อน
ฮะ
เดี๋ยวเขาก็มาเอง
เด้อ
เออยังไม่ถึงเวลา
งั้นนะ
เอออย่าคิดอะไรมากมาย
จ๋านี่เหรอจ๊ะแม่
พนมพร
จ๋า
สงสัยจะเป็นเมืองนี้ละลูกลองเรียกถามดิลูก
จ้าแม่เดี๋ยวหนูลองเรียกดูนะจ๊ะ ลุงลุงจ๋าลุง
อยู่หรือเปล่า
อ้าว เสียงใครน่ะ
เสียงหนูจ้ะลุง
เอ้า หนูมาทำอะไร
หนูมาหาพ่อหนูจ้า
อ้าวมาหาพ่อหนู
จ้า
แล้วหนูมากับใครแหละลูก
หนูมากับแม่หนูจ้า
เฮ้ย
อะไร
หนูมาทั้งครัวเลยเฮ้ยเอางี้เอางี้
โอ้โห เอาไงเอาไง
มึงไปตำพริกแกงเดี๋ยวกูไปหาใบกะเพรา
นั่นสิจ้าแม่
ทำไมล่ะ
ครัวหนูเด้
ไม่เห็นมีใครออกมารับเราเลยนะจ๊ะแม่
ผัวทั้งพ่อทั้งลูกทั้งแม่เลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูออกไปดูกัน
เออออกไปดูซิว่าใครมา
อ้าว
อ้าว
แม่ลัก
พี่มี
โอ้ยไปยังไง้มายังไง
โอ ยพี่มีจ้า
ล้มอะไรหอบมาถึงนี่เหรอเฮ้อ
คิดถึงผัว
คิดถึงผัว
เมืองนี้หรือเปล่าพี่สาริกาอยู่ไหมพี่
เออ เออเมืองเมืองเมืองนี่แหละโอ้ยมาพอดีเลย
ทำไมอะพี่
มีข่าวดีบอก
ข่าวดี
ข่าวดี
อืมมีมีมีสองข่าว
ข่าว มีสองข่าว
ข่าวดีแม่
มี มีข่าวดีก็ข่าวร้าย
อะ
แต่ตอนนี้เอาข่าวดีไปก่อน
จ้ะเล่าสิพี่
เออรู้ไหมว่าตอนนี้น่ะ แกเนี่ยจะไม่ใช่เป็นเมีย ไพร่สามัญชนคนธรรมดา
เอ้า
แกจะเป็นเมีย ถึงมีผัวเป็นราชโอรส
ผัวฉันเป็นเจ้า
เออเป็นราช
เป็นเจ้าเลยเหรอ
เจ้า
เป็นราชโอรสผู้พี่ขององค์ศรีวิชัย
พ่อเป็นเจ้า
อุ้ยเหรอพี่แล้วฉันจะทำยังไงล่ะเกิดฉันมาหาผัวฉันจะพูดแบบไหนฉันจะพูดไม่ถูกสิพี่ฉัน
เออ
สิ
โอ้
เป็นคนบ้าน
จ้าแม่
โอ
นอก้
ยยังปากดีเหมือนเดิมนะเว้ย
โธ่พี่ฉันยังไงก็อย่างนั้นแหละฉันเป็นคนบ้านนอก
ครับ ยังไงสาริกาก็เป็นผัวก็ทำตัวตามธรรมดา
ปกติเหรอเข้าไปหาได้ไหมพี่
เออตามธรรมดาเออ
ไปเลยดีใจ
แม่เข้าไปหาพ่อเลยจ้ะ
ไอ้มี
เออ
เฮ้ยใครมาวะ
แม่รักกูมาเด
อ๋อไม่รักมา
อืม
อ๋อมาเยี่ยมหินนี่
มันย่ำหิน
อ๋อเชิญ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 ไม่รัก
จ้าจ้าจ้า
พ่อจ๋า
ขึ้นได้ไหม
นี่แหละเนี่ยตามสบายตามสบาย
พ่อจ๋า สวัสดีจ้ะพ่อ
พี่สาลิกา เมียมาหาจ้ะ
หนูก็มาหาพ่อเหมือนกันนะจ๊ะพ่อพ่อยังจำพนมพรได้ไหมจ๊ะพ่อ
นั่นน่ะสิอืมพี่จ๋าเป็นอย่างไรบ้างพี่มาเนี่ยดูสิพี่บอกว่าจะกลับไปพี่ก็ไม่กลับลูกก็คิดถึงบ่นแล้วบ่นเล่าก็เลยพามาน่ะพี่
ใช่ละสิจ๊ะหนูก็คิดถึงพ่อทุกวันนะหนูก็นับวันที่พ่อจะกลับมาหาหนูแต่ไม่รู้ทำไมพ่อถึงไม่กลับพ่ออาจจะงาน
นั่นน่ะสิ
เหนื่อยใช่ไหมจ๊ะพ่อเหนื่อยหรือเปล่า
นั่นน่ะสิพี่ พี่ทำงานเยอะเหรอพี่เป็นอะไรจ๊ะ พี่ไม่ดีใจเหรอฉันมาเนี่ย พี่จ๋า
พ่อพ่อคิดถึงหนูไหมจ๊ะพ่อ
พี่จ๋า พี่เป็นอะไรจ๊ะ
ลุงทำไมพ่อเขาไม่พูดกับหนูอ่ะ
ไม่ดีใจเหรอฉันก็ลูกมา พี่
พ่อพ่อจ๋าพ่อโกรธอะไรหนูหรือเปล่าจ๊ะ หนูน่ะคิดถึงพ่อหนูแค่ให้แม่ขอให้แม่พามาหาพ่อ เพราะว่าหนูอ่ะ อยากให้พ่อกลับไปหาเรา แต่พ่อพ่อโกรธหนูใช่ไหมจ๊ะที่หนูมาโดยไม่บอกพ่อ พ่อจ๋าหนูขอโทษนะแต่หนูทำไปทั้งหมดนะเพราะว่าหนูคิดถึงพ่อนะจ๊ะพ่อ
พี่สาลิกา
พ่อ
เฮ้ย
พี่เห็นฉันเป็นอะไร ความคิดถึงฉันกับลูก ฉันดันด้นมาตั้งแต่บ้านนอก ฉันไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว ฉันพาลูกเดินมา เพราะความคิดถึงผัว ลูกคิดถึงพ่อ แต่พี่ พี่ไม่ดีใจแม้แต่นิดหนึ่ง ไม่พูดจา ไม่พูดกับลูก
ทำไมพ่อไม่พูดกับหนูล่ะจ๊ะ
พี่ ฉันเป็นคนบ้านนอกใช่ไหม
จ๋า
ฉันไม่คู่ควรกับพี่ใช่ไหม
ทำไมพ่อไม่พูดกับหนูล่ะจ๊ะ
พี่เป็นองค์พระมหากษัตริย์ ฉันแค่สาชนคนมันธรรมดา ไม่เป็นไรหรอก
ขณะนี้เวลาเหลือห้านาที
พนมพร
จ๋าแม่
ในเมื่อเรามาหาพ่อ พ่อก็ไม่พูดกับเราสักครั้ง งั้นเราก็กลับบ้านแล้วนะลูก
พ่อไม่รักหนูกับแม่แล้วใช่ไหมจ๊ะแม่
เวลาเยี่ยม
เราอย่าร้องไห้
เหลืออีกสองนาที
พ่อ พ่อไม่รักหนูแล้วเหรอจ๊ะพ่อทำไมพ่อไม่พูดกับหนูล่ะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ ในเมื่อวันนี้เมียมาหาพี่ ผัวไม่พูดกับเมียแม้แต่คำเดียว รู้ไหม คำนี้เมียเสียใจมากที่สุด ถ้าเมียไม่คู่ควรกับพี่
โอ้กูก็อึดอัดแล้ว
เมียจะพาลูกกลับบ้าน
โอ้น่าสงสารแต่ไอ้เมีย
อ้าว พนมไพร จะรีบกลับไปไหนอ่ะ
พี่มี
หืม
ในเมื่อฉันพูดเป็นเมีย มาหาผัว ผัวกลับไม่พูดแม้แต่คำเดียว พี่จะให้ฉันเอาหน้าไว้ที่ไหนพี่จะให้ฉันอยู่ยังไงฉันก็ต้องกลับบ้านฉันสิพี่
เดี๋ยวก่อน
หนูเป็นคนจนหนูคง
อย่าเพิ่งไปถือโทษโกรธสาริกาเลย
ทำไมอะพี่
ไอ้ที่ว่า สาริกา ไม่พูด ไม่ตอบสนองที่ว่าลูกเมียมาหาไม่พูดจาด้วยเนี่ย
เพราะอะไรล่ะพี่ เขาก็ต้องเกลียดฉันนะสิ
ไม่ใช่ อันนี้คือข่าวร้ายที่ยังไม่ได้ฟัง
ข่าวร้ายคืออะไรพี่
สาริกาน่ะ ไปรู้ความลับ ของนางแม่มดมัน แม่มดมันเลยสาปให้สาริกากลายเป็นหินอยู่เนี่ย
เป็นหิน
จ้า
พี่สาริกาเป็นหิน
จ้า
พี่สาริกา
โอ้ยทำไมน่าสงสารกันเนี่ย แต่สงสารทำไงได้ ดูเวลาดู
พี่จ๋า เมียขอโทษ ที่ต่อว่าผัว ทั้งๆที่เมียไม่รู้ พี่สาริกา จำได้ไหม ก่อนที่พี่จะมา เมียกับลูกฝัน ตอนนี้มันเป็นความจริงใช่ไหมพี่ ใช่ไหมพี่สาริกา
ขณะนี้เวลาเหลืออีกครึ่งนาที
แม่แล้วพ่อจะจะมาคุยกับเราไหมจ๊ะพ่อ
รำคาญในคนบอกเวลาแต่เว้ย
ไอ้กูคนตรงเวลา
พี่จ๋า
เดี๋ยวจะโดนลงโทษ
ขอให้พี่รู้ ถ้าพี่ยังมีจิต คิดถึงลูกกับเมีย ลูกกับเมียยังรักพี่เหมือนเดิม
ขณะนี้หมดเวลาเยี่ยมแล้ว
นมไพ
กลับบ้านกันเถอะลูก
ตอนนี้มืดเวลาเยี่ยมแล้ว
แต่เธอกลับกันก่อน เดี๋ยวค่อยมาใหม่เด้อ
เดี๋ยว
พี่จ๋า
แปดค่ำที่ห้าค่ำ ค่อยพาแม่มาเยี่ยมใหม่เด้อลูกเด้อ
ขนมไปไปก่อนนะจ้าลูก
พ่อจ๋า
ไม่ไปไหนดอกอยู่ตรงนี้แหละ
หนูกลับก่อนนะจ๊ะพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพามาเยี่ยมใหม่เด้อ
พี่มี พี่มีจ๋า
จ๋า
ฉันพนมไพร ฝากดูพี่สาริกาด้วยนะ
ไม่เป็นไรอยู่ที่นี่นะเดี๋ยวจะดูแลไว้เป็นอย่างดี
จ้ะ
นะ
ฉันไปก่อนนะ
จ้าโชคดีพาลูกเดิน ปลอดภัยพาลูกเดินดีๆล่ะ
จ้ะ
แปดค่ำสิบห้าค่ำเดี๋ยวค่อยมาเด้อเดี๋ยวไม่รักเด้อ
โอ้
โอ้ยมีเอ้ยกูนึกสง
สงสาร สงสารสงสารไม่รักกูจะแท้มาหาผัวแต่ละทีผัวก็กลายเป็นหิน
ก็ทำยังไงได้ ก็ถูกคำสาปของแม่หมด
เออ ตอนแรกเมียก็เครียดเด็ดมาหาผัวทำไมผัวไม่พูดไม่ตอบไม่จา
อืม ใช่
เออจักจะให้ทำยังไงได้
เอา อ่ะช่างมันเถอะเดี๋ยวแกก็มาเยี่ยมใหม่เอางี้เราสองคนเก็บหินดีกว่าป่ะ
ฮะ เออ อ่ะ อ่ะไปเก็บหิน
เอา
เอ้า
เฮ้ย
หินหายเฮ้ยไปตามหาหินเร็ว
หินหาย เอาหินร้อยหิน
แม่ หนูไม่ไหวแล้วจ้ะแม่
หนูเป็นไรลูก
หนูปวดท้องแม่หนูหิวข้าว
หนูหิวข้าวเหรอลูก
จ้ะแม่
พนมพร แม่จะไปหาข้าวที่ไหนให้หนูกินแล้วลูก
หนูปวดท้องแม่
ตอนนี้กลางป่านะลูกนะ เอางี้ไหมลูก พักผ่อนสักหน่อย นอนตรงนี้ก่อนนะลูกนะเดี๋ยวแม่พาเดินต่อ
จ้ะแม่
เดี๋ยวแม่กลับบ้านแล้วแม่จะหาข้าวหาน้ำให้หนูกินนะลูกนะ
แม่
นอนนะลูกแม่ น่าสงสารจริงๆ
พนมไพร พนมไพร ตื่นเถอะ พี่มาหาเจ้าแล้ว
พี่สาริกา พี่มาได้ยังไงอะพี่
พนมไพร พี่อยากจะรู้ พี่ตายไปจากโลกนี้แล้ว พนมไพรยังรักพี่อยู่หรือเปล่าจ๊ะ
พี่สาริกา พี่พูดอย่างนี้แล้วยังไง ถึงพี่จะเป็นอะไร เมียก็ยังรักพี่เสมอจ้า
เธอและลูกคงรู้ ว่าพี่เนี่ยไม่ใช่สามัญชนคนธรรมดา เป็นถึงเจ้าฟ้าองค์พระมหากษัตริย์ ประชาชนอีกนับหมื่นนับแสน รอการกลับของพี่ปกครองบ้านเมือง เหตุที่พี่กลายเป็นศิลาครั้งนี้ มีหนทางที่จะช่วยเหลือพี่ได้จ้ะ
พี่สาริกา มีหนทางที่จะช่วยเหลือพี่ ตอนนี้พี่อยากให้เมียช่วยใช่ไหมจ๊ะ พี่จ๋า เรื่องอะไรที่เมียช่วยได้แม้แต่ชีวิตของเมียเมียก็ให้พี่ได้จ้ะ
แต่การช่วยเหลือพี่ครั้งนี้ เธอจะต้องเสียของรัก
ของรัก
ใช่
ของรักคืออะไรอะพี่
ของรักสิ่งนั้นก็คือลูกของเรา
ลูกพนมพร
เธอจะต้องฆ่าลูกของเรา และนำเลือดจากทรวงอกนั้นไปชโลมร่างศิลาของพี่ แล้วพี่ก็จะกลับกลายมาเป็นมนุษย์ดังเดิม พี่มาครั้งนี้ ถ้าหากว่าเธอทำได้ ก็ทำ ทำไม่ได้ อย่าทำ ทำได้ก็ทำ ทำไม่ได้อย่าทำ พี่ลาก่อนพนมไพร
พี่สาริกา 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 พี่อยู่ที่ไหน พี่ สาริกา นี่ฉันคิดมากไปหรือเปล่า ฉันถึงฝันเห็นพี่ พี่สาริกา พี่อยากให้ฉันช่วยจริงๆเหรอจ๊ะ ทำไมล่ะ การช่วยครั้งนี้ทำไมต้องเป็นลูก ทำไมไม่เป็นฉันพี่สาริกา พนมพร หนูยังเด็กนะลูก เกิดมายังไม่เห็นหน้าพ่อเลย หนูก็จะต้องมาตายจากแม่อีกแล้วล่ะลูก พนมพร ถ้าเกิดแม่ทำไปจริงๆขอให้ลูกรู้ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ทำ แม่ทำเพื่อพ่อ เราสองคน เอาชีวิตนี้ ให้กับพ่อเถอะนะลูก พ่อก็เป็นองค์พระพระมหากษัตริย์ เราแค่คนสามคนธรรมดา ลูกจ๋า ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าลูกรู้แม่ขอโทษนะลูก พนมพร เกิดชาติหน้าฉันใด ขอให้ลูกเกิดมาเป็นลูกแม่อีกนะลูกแม่ มองหน้าลูก